สวัสดีจ้าคุณป้า มีหยังขายในมื้อนี้ คือเก่าเนาะ
She come to me oh every month
<laughs>
enjoy.
มีสุอยางสุแนวค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้มาหลายมื้อค่ะ
บ่ได้มาหลายมื้อ
เออสามีมาก็เลยบ่ได้มาหาคุณป้าหลายมื้อ
ตำแต่เช้า
บ่ บ่เอาให้หนูแน่ครกหนึ่งจ้ะ
อ่าน
เอาปูปลาร้าครกหนึ่งค่ะ
จ้า
กินส้มตำเฮ็ดหยังเนาะคุณลุง
คุณลุงก็ทอดไก่
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยจ้ะเด้อ
ไปถ่ายรถ
<laughs> ถ่ายวิดีโอคุณลุงก่อน
จนในเจ้าตลาดเห็นว่าไง
<laughs>
คอยละเห็นจะตำหุ้งป๊อกป๊อกอยู่จ้าลงเฟซลงไลน์
ทอดไก่ค่ะ อันนี้ทอดเองแล้วค่ะเนาะ
ได้คอยลง
ทอด ตำบักหุ่งค่ะ
ลงเอาไหน
ค่ะ อันหลงทางเฮ้ย
ลงทางไปไหน
อันขับรถเข้าบ้านมะขามป้อมออกโอ้โหหลงทางได้ถามคุณยายเอากลางทางหนูก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อจ้ะ
ถ้าลงไปค่ะ อยู่สายมันสิซอดเมด
อืมแม่นบ่
ซอดถนนใหญ่เมดทุกเส้น
หลงไหม
จ้า
หลงทางหลงทางค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เกือบมาบ่ฮอดบ้าน หลงวนอยู่ในป่าเขาน่ะ <laughs> หลงวนในป่าเขาอยู่ไหม
ไปเรามันหลงบ่
เออ
หลงวนอยู่ป่าเขาติ
ส้มตำค่ะพี่น้อง กินแต่เช้าเห็นได้จักโมงแล้วตอนนี้7 โมงเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยลูกค้าเพิ่นมาเดือน6 โมงกว่าๆก็ต่ำแล้ว
บ่
ท่านเดี๋ยวจะได้ซับ
แม่น
ไว้ เก็บของนำมันเนี่ย
เพิ่นว่าเธอบ่จอดบ่ว่าซั่นบ่จอดตำหุ่งบ่ว่าซั่นเออเดี๋ยวขากลับมาจังจอดก็เลยว่า
โอ้บ่ผ่านไปแล้วบ่
แม่นผ่านไป
เก็บของขายอยู่
อืม
เราขายอยู่ไหน
ค่ะ
ไปคือ
มีหยังขายเนาะคุณป้าจ้าสวัสดีจ้าคุณยาย คุณยายได้หยังกินจ้า
มักลิ้นไม้
อ๋อหยังก็
ซุปมักลิ้นไม้
ซุปหมักลิ้นไหมอ๋อพี่น้องจ้ามีซุปบักลิ้นไหมด้วยค่ะมื้อนี้โอ้อุ่นพาลูกชายออกมาแล้วอันนั้นก็ได้ ของกินจ้ะพี่น้องจ้ามีหลายอย่างหลายแนวจ้ะค่ะ
พาลูกชายมา
บรรยากาศ
บรรยากาศดี
ค่ะ กับข้าวนะคะพี่น้องมีทุกอย่างทุกแนวค่ะ
คือกินอาหารได้เนาะ
อืม
โอ้นั่งนี่